ผู้อำนวยการพรสวรรค์สุรพรสถิตกุล เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 ที่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี คู่สมรสคือ อดีตรองผู้อำนวยการสุรชาติถึกสถิต มีบุตรชายด้วยกัน2 คน คือนายพัฒนพงศ์สุรพรสถิตกุล และนายอลงกรณ์สุรพรสถิตกุล ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2522 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นต้น จากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปีพุทธศักราช 2524 ประกาศนียบัตรวิชาชีพครูพิเศษมัธยม ปีพุทธศักราช 2530 ปริญญาตรีภาคพิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วิชาเอกการประถมศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 ณ โรงเรียนบ้านหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด จากนั้นย้ายมาโรงเรียนบ้านวังประดู่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นระยะเวลา 2 ปี และย้ายมาที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 8 อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง รวมระยะเวลา 26 ปี บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนวัดมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง ระยะเวลา 5 ปี และย้ายไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนคลองน้ำแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 4 รวมอายุราชการ 42 ปี 2 เดือน 21 วัน ความภาคภูมิใจในชีวิตมีหลากหลายเรื่องราว แต่จะขอนำมาเล่าณที่นี้เพียง4เรื่อง คือ 1. ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาจังหวัดระยอง เล่านิทานที่ช่อง 11 ในรายการนิทานคุณธรรมของอาจารย์พรจันทร์ จันวิมล เนื่องจากส่งเทปบันทึกเสียงเข้าร่วมประกวด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดระยอง ในปีพุทธศักราช 2540 2. ได้รับโล่พร้อมประกาศนียบัตรผลงานยอดเยี่ยมแห่งปี 2545 ด้านส่งเสริมศาสนาศิลปะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย 3. รางวัล100,000ครูดี ประจำปี 2555 4. โล่และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาพอเพียง สถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2558 คติในการใช้ชีวิตและการทำงาน Time and Tide Wait for no man เวลาและวารีไม่ยินดีคอยใคร เพราะเวลาและสายน้ำมิอาจย้อนกลับ จึงต้องวางแผนการทำงานให้เป็นขั้นตอน และลงมือดำเนินงานในทันทีจนสำเร็จ
มีหลักการทำงานอย่างไรให้สำเร็จ ต้องมีการวางแผนค่ะ ทั้งในเรื่องงานประจำและในเรื่องชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่น มีงานที่จำเป็นเร่งด่วน หลังคาอาคารเรียนรั่ว รอเงินจาก ภาครัฐไม่ได้ รองบประมาณรายปีไม่ได้ เราต้องมีวิธีการ ระดมทุนอย่างไรจะได้ทรัพยากร มา เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ ก็ต้องนั่งนึกแล้ว ถ้าเราให้บริษัท ห้างร้านช่วยเหลือ แต่ละบริษัทห้างร้านอาจจะช่วยเราได้ 2,000 3,000 อาจจะได้ไม่เกิน 5,000 เพราะทางบริษัทเองก็ต้องรอประธานจากบริษัทใหญ่จากบอร์ดใหญ่เป็นผู้อนุมัติเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องคิดแล้วว่าจะเอาวิธีการใดดีที่สามารถ ได้ทรัพยากรได้งบประมาณได้เร็วที่สุด ถ้าเราทอดผ้าป่าล่ะ เราสามารถทำอย่างไร คนนึงจะช่วยเหลือได้มากกว่าผ้าป่าปกติลำพัง เราเพียงคนเดียวกับทีมงานในโรงเรียนคงจะ ไม่ได้งบประมาณมากนัก เราต้องแบ่งให้กับผู้ที่เราคุ้นเคยที่เรารู้จัก เป็นผู้ที่ช่วยทางโรงเรียนในการทอดผ้าป่าค่ะ เราทำอะไรคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีทีมงาน และทีมงานต้องเป็นทีมงานคุณภาพด้วย การที่เราจะสร้างทีมงานให้มีคุณภาพ ต้องให้เขาเข้าใจบทบาท รู้หน้าที่ รู้งานของเขา โดยเราต้องให้คำปรึกษาชี้แนะในเบื้องต้นก่อนนะคะ เขาต้องเรียนรู้และเมื่อเราชี้แนะและเขาเรียนรู้หลายๆครั้ง ทีมงานจะเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง และจะกลายเป็นทีมงานคุณภาพค่ะ เราในฐานะผู้บริหาร กำลังใจ การให้กำลังใจแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นเรื่องสำคัญมาก ทุกคนต้องการคำยกย่องชมเชย บางครั้งการได้รับเกียรติบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติต่างๆที่เรา มอบหมายให้ในวันสำคัญต่างๆในสถานศึกษาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คณะครูมีกำลังใจมีพลังใจแล้วก็อยากจะปฏิบัติงาน การให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ผู้บริหารอยากนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างขวัญและกำลังใจ ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดีที่สุดค่ะและสิ่งที่สำคัญ เราเองต้องมีความ มุ่งมั่น จริงใจในงานที่ทำงานที่เราทำต้องมี ความหมาย ต้องมีประโยชน์ ผู้ที่มาใช้บริการกับเรื่องที่เราทำต้องได้รับประโยชน์ทุกฝ่าย ทั้งครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน เวลาเจอปัญหาและอุปสรรคทำอย่างไรเหรอคะ คนเราเมื่อทำงานจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรค แต่ การที่เราจะก้าวผ่านอุปสรรคเนี่ยเราทำอย่างไร มันต้องใช้ความสามารถทั้งกายและใจ และก็ต้องมีสตินะคะต้องมีสติในการ ใช้ความคิด ในการพิจารณาถึงปัญหานั้น สติ เกิดจากการได้ทบทวนถึงปัญหาและอุปสรรค การที่ดิฉันใช้เวลาทบทวนคือ ต้องนอนหลับเต็มอิ่ม ดิฉันไม่ได้ใช้วิธีการมานั่งคิด ไม่หลับไม่นอน คือพอนอนหลับเต็มอิ่มแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บเราคิดถึงปัญหาที่ค้างคาเลย อาจจะทำได้ยากสำหรับบางคนต้องฝึกค่ะฝึกว่าเมื่อเช้าขึ้นมาเมื่อเรานอนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยสมองเราจะปลอดโปร่งเราได้ทบทวนถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเราจะก้าวผ่านมันไปได้นะคะอย่าปล่อยให้ปัญหากับอุปสรรคอยู่กับตัวเรานานมันทำลายจิตใจเราแล้วก็จะทำให้สุขภาพกายของเราทรุดโทรมเสื่อมโทรมตามมาโรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียนค่ะ การไม่ได้ทำหน้าที่ต่อเพราะเกษียณรู้สึกอย่างไรเหรอคะ การที่เรา ได้เริ่มต้นงานสักชิ้นหนึ่ง แล้วเราไม่ได้เห็นผลงานที่เราได้กระทำไว้รู้สึกว่าเสียดาย เสียดายสิ่งที่เราเริ่มต้น แต่ว่าเราไม่เห็นความเจริญงอกงามที่เราได้ เริ่มไว้นะอย่างเช่นดิฉันขอ สนับสนุนการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ในการที่จะทำที่จอดรถรับส่งผู้ปกครอง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับรถนะคะจราจรจะได้ไม่ติดขัดในพื้นที่ด้านหน้าโรงเรียนนะคะโดยการขอถมแล้วก็ขอทำขยายพื้นที่สำหรับจอดรถซึ่งงบ การสำรวจได้มาทำที่โรงเรียนแล้วแต่ งบประมาณที่เกิดขึ้นจะทำให้เห็นผลในปี 2565 ก็รู้สึกเสียดายค่ะ เราเคยมาโรงเรียนทุกวัน มาจนเป็นกิจวัตรประจำวัน เมื่อวันหนึ่ง ไม่เห็นครู นักเรียน ผู้ปกครอง อาคารเรียน สนามหญ้า สวนหย่อมที่เราผ่านที่เราเคยสัมผัส ก็ต้องปรับตัวค่ะ ปรับตัว ตามกาลเวลาสักพัก คงจะเหมือนผู้ที่เกษียณรุ่นพี่ ส่วนหนึ่งก็คงสบายใจ สบายกาย ที่เราเหมือนหมดภาระหน้าที่ กฎเกณฑ์ระเบียบวินัย และมีข้อบังคับที่บางครั้งข้าราชการเนี่ยจะต้องรักษา พอเราพ้นจากหน้าที่ การเป็นข้าราชการ มาเป็นผู้รับบำนาญ ผู้ที่ ได้ชื่อว่าข้าราชการบำนาญก็ รู้สึกว่าสบายใจ หลังเกษียณแล้วจะทำอะไรจะพักที่ไหน ปกติแล้วถ้าพูดถึงบ้านพักเนี่ยจะพักที่ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง แต่เป็นคนไม่ค่อยอยู่ติดบ้านค่ะถ้าจะไปหาจริงๆให้โทรศัพท์ตามที่ให้ไว้จะไม่เปลี่ยนเบอร์เด็ดขาดโทรศัพท์เปลี่ยนแต่เบอร์ไม่เปลี่ยนนะคะ เราจะทำอะไรหลังเกษียณ หลังเกษียณปกติก็จะมีงานที่ทำอยู่ก็คือ มีรีสอร์ทมีสวนยาง มีห้องแถว มีอาคารพาณิชย์ที่เราให้เขาเช่าอยู่ เราจะไปบริหารจัดการ สิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่ให้เป็นระเบียบเป็นระบบมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง งานพวกนี้ไม่ต้องคิดว่าจะทำเหนื่อยนะคะ เพราะปกติมีคนดูแลอยู่ เราก็แค่ไปดูแลเพิ่มเติมให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนงานขาจร ก็คงเป็นงานที่ช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็อยู่เฉยๆไม่เป็นให้นั่งนอนอยู่กับบ้านเนี่ย อยู่ติดต่อกันไม่เกิน2 วันค่ะ คือเป็นคนเหมือนเราชินกับการที่เราทำงานแล้วมันได้ออกกำลังกายมันได้แอคทีฟ ก็คิดว่าการให้พักผ่อนอยู่กับบ้านหลังเกษียณเนี่ยคงทำไม่ได้นะคะ แต่ก็คิดว่าคงไม่ทำจนไม่ไหวนะคะ ก็ทำเท่าที่เรามีกำลัง ดูแลมีกำลังบริหารจัดการ ส่วนสิ่งของที่เราสร้างไว้ทำไว้ก็แบ่งให้ลูกชาย2 คน ชัดเจนแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ จะอยู่ หลังเกษียณอย่างเกษมค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป